ด่านนี้ดีเลยอ่ะ ฆาตกรคือแบบ น่าจะเล่นสนุกพอสมควรนะด่านเนี้ย ผมเอาชาร์จไปมา เขาเกิดตรงเครื่องปั่นไฟเหรอถามจริงๆ ได้ส่องไฟเหรอ ไม่เขาจะติดผิดวะนะ ติดละ แต่ยากดิ สวยครับ เฮ้ยก็ส่องอ้วกนานอยู่นะ <laughs> นานหรือเปล่าอ่ะ เขาปั่นเครื่องไหนอ่ะ แต่ยากไป เฮ้ยทำไมเกมมันลื่นอย่างนี้วะ แบบไหลลื่นอ่ะ เดี๋ยวเราไปซ้ำคนเดิม เฮ้ยคนเดิมอยู่นี่ว่ะ แต่ยากไป สเต็ปเดิมป่ะเนี่ย อะไรวะ ทำไมเกมเป็นอย่างเงี้ย เกมมันดูแบบลื่นแบบลื่นเกินอะ ไหลลื่นอะสะดวกสบายไปเปล่า เขาจุดบูโทเทมถามจริง อ้วกมันฮิวได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้มีคนเดินมาแถวเนี้ย แต่ยากไป เฮียทำไมเกมมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันดูง่ายเกินอ่ะ เอ้ามีแทงหลังเหรอ รู้เปล่าว่าแทงหลังแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้น แทงหลังแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ไหนตอบมา ชิ้นในเลยพี่ ชิ้นในเลย เขาไม่ได้ปั่นไฟเหรอ จริงๆเราไปแคมป์ใต้ดินก็ได้นะ เพราะว่า คือเราจะแบบเกมแบบง่ายมากเลยเว้ย ก็ปล่อยเสร็จไป เสร็จหรือเปล่าล่ะ มันเสร็จหรือเปล่า ทำไมถึงปั่นไม่เสร็จ ทำไมถึงปั่นไฟไม่เสร็จ บ๊ายบาย มีคนหนึ่งอยู่แถวนี้หรือเปล่า เขาไปแล้วเหรอ ทำไมเขาไม่ล้างอ้วกเลยอ่ะ หรือว่าเขากลัวงานยากกว่าเดิม ล้างกันหน่อยก็ได้ ผมจะได้เปลี่ยนเป็นเดินตีเป็น ปล่อยพลังตรีแทน <laughs> ว้าว กดแต่ยาก what the fuck บูนจะมีประโยชน์อะไร ใช่ มันจุดบูโทเทมทำไมวะ ในเมื่อมันเจอตัวอ้วกอะ เหลือ2คน เฮ้ย ล้างอ้วกเหรอ ถามจริง ขอบคุณมากเลย สนุกแล้วสิ แค่นั้นแหละ ไหนคนที่ล้างอ้วกอะ คนนั้นมันอยู่ไหน
2 hours later.
เฮ้ยเขาแตะว่ะ อีกาขึ้นด้วย <laughs> ไปทำอะไรมา อีกาขึ้นหัว ก็รำคาญเสียงอ้วกว่ะ คนเมื่อกี้ไปไหนอะ อาซาปูเม อยู่ข้างบนหัว สวัสดี เขาไม่กดตายยากด้วยนะ เกมไวจังอะ เฟสแรกด้วยอะ ถ้าหลุดก็หลุดไป แล้วคนนั้นไปไหน เฮ้ยผมตีไว้ไหนอะผมจำได้ว่าผมตีไว้ขอบแมปอะ แต่จำไม่ได้ว่าขอบแมปไหน ไอ้ด่านดีก็แบบนี้แหละ ถ้าไอ้ด่านข้าวโพดอะโอ้โห คุณจะได้ฆ่าใครหรือเปล่าด่านข้าวโพดอะ I just wanna เป็นแฟนเธอได้บอ โดดิดงลาดิโดดิดง เท่งโบะเท่งบง เห็นหน้าเธอ